เฮ้ย
เดี๋ยวกูไปทำอะไรมา
หิมะลง หิมะตก
เอามึงขายของแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ขาย เอาเออขาย
นี่ไงมันขึ้นว่ามึงขายแว่น
เออเออขาย
เฮ้ยแว่นมันขายได้ใช่ไหมมันทำอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ทำได้มั้งจำไม่ได้ดิกูว่าจำไม่ได้ละ ตังมึงมาซ่อมรั้วให้กูด้วย
ได้ได้ ซ่อมยังไงอะ
เร็ว แรงงาน
ซ่อมยังไงบอกกูด้วย
ก็ ลืมจำไม่ได้ละ
กูซ่อมไม่เป็นหรือว่าหรือว่ายังไม่เคยพังเลย
มึงต้องคราฟ
บอกกูด้วยดิ
เฮ้ยนี่ไงหมวกมึงเปลี่ยนแล้ว
ครับอะไร
หมวกกูเห็นหมวกมาแล้ว
เหรอ
เออ
ออกไปแล้วต้องนอน
ใช่ต้องนอนข้ามวันก็เห็นละ
แล้วแล้วแล้วคือซ่อมไว้ยังไงสอนกูด้วย
กูก็ลืมแล้วจำได้ว่ามันต้องคราฟรั้วก่อนว่ะต้องคราฟรั้วแล้วก็เอาเอาไปวาง ใช้หินสอง
เอาไปวางทับหรือเปล่าแบบนั้นบ้านกูเรียกวางทับไม่ได้เรียกว่าซ่อม
<laughs> อ๋อเนี่ยในกล่องมีหินอยู่ เอ้ยมีรั้ว
บ้านกูเรียกวางทับเหรอเพื่อนบ้านกูไม่ได้เรียกว่าซ่อม
ครับ
มันซ่อมไม่ได้ใช่ไหมสรุปแล้วแต่ว่า
เนี่ย น่าจะ เนี่ยเอาไป มานี่ดิ
ไหนอะ ก็นี่กูยืนอยู่กับมึง
เดี๋ยวยืนห่างๆน้ำหน่อยเดี๋ยวโยนลงน้ำ สวย
อ๋อ
นั่นแหละเออ
แล้วไปตั้งไหนแล้วรั้วนี้อยู่ตรงไหน
ตามมาดิเนี่ยรั้วมันพัง
อ๋อนี่แหละ มึงทุบ
อ่ะวาง
อ่ะ มึงทุบไปดิกูวางเองแหละ
ต้องหารั้วพังเอออย่างเงี้ยมีประโยชน์หน่อยโอ้
หมดแล้ว และนี่คืออะไรดิ
เยลลี่ เจลลี่เจลลี่เป็นครีม
หมดแล้ว เอา
เอามาหมักได้
เอาคืนไปรั้วมึง
เอามา
เอารั้วมึงคืนไป
ไปซ่อมรั้วเหล็กด้วยมึงไปหาในกล่องเลยแล้วก็เอา pickaxe ทุบ
เออ
ใช้แรงงาน
ไอ้สัตว์ คนเลว
อะไรมึงมาอยู่ฟาร์มกูมึงก็ต้องไอ้นั่นบ้าง
ผมจะจะ ผมจะฟ้องครูอังคณา
ฟ้องดิ
ไม่มี ไหนวะรั้วอยู่ไหน
นี่นี่นี่อยู่ในกล่องเนี่ยอีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
เดี๋ยวเปิดไม่ได้
ได้ดิ
เปิดได้ละ
นั่นแหละ ทุบแล้วก็วาง
ใช้ pickaxe ใช่ไหม pickaxe กูตีได้ใช่ไหม
ตีตีได้ตีได้
เออตีได้
มีไข่ไก่เออใครชอบไข่ไก่บ้างวะตังมึง <coughs> พอจำได้ไหม
มีเหรอ ชอบแบบชอบมากที่สุดน่ะมีด้วยเหรอ
มี มีมีมี
กูจำเฉพาะไอ้พวกที่ชอบมากที่สุดไม่ใช่
เอมิลี่อันนี้กูให้ของหมดแล้ว เพนนียังไม่ได้ให้
เอาหมดเอามือวางไอ้รั้วเหล็กนี่มีเฉพาะแถวๆบ้านใช่ไหม
ไม่ครบ ใช่ ตรงนี้ยังมีอีกรั้วหนึ่งมึงตัง
ไหนวะ
เนี่ย ทำงานอย่างนี้เดี๋ยวโดนหักค่าแรงสัตว์ มา
ไหน
เนี่ย
ตรงไหน
เดี๋ยวจะรู้ได้
เอาตรงนี้มัน เอาปกติมันเดินไม่ได้เหรอ
เดินไม่ได้ ไม่งั้นไก่ก็หลุดดิตรงนี้ด้วย
เอาก็ตอนกูมามันหลุดมันพังอยู่แล้วกูก็เลยรู้ดิไอ้สัส
อืมเร็วๆกูจะปล่อยไก่หน่อยสงสารไก่
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เออยังไม่ได้ซื้อฟางเลยนี่หว่าว่าแล้วทำไมไข่มันไม่ยักกะฟักเลย
ตรงนี้ก็ต้องวางด้วยดิถูกไหมเนี่ยที่กูยืนเนี่ย
วาง ใช่วาง
เนี่ย เนี่ย
ตรงนั้นไม่จำเป็นมันออกไม่ได้แต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องวาง เอ้ย ไป
เอาของเอาของไปเก็บไป
เดี๋ยวกู เอาเจลลี่ไปหมักก่อน
แล้วมึงไม่เก็บไปนี่เห็นมันเสร็จแล้วนานแล้วนี่
ฮะ
ไอ้ที่เย็ดที่ก๊อปปี้มึงนี่
กะเปียก็เก็บดิ
เห็นมึงไม่เก็บมันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย
กูไม่เห็นไง มันเป็นอัญมณีไอตัวหญิงนั่นน่ะชอบไอเออใครละวะ
เออแล้วใส่กลับไปยังไง
เอบิเกลอะชอบอะ
ไม่ต้องใส่กลับไปเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องมันจะผลิตให้เอง แบบอัตโนมัติ
อ๋อแปลว่าเครื่องหนึ่งสามารถผลิตได้แค่อย่างเดียวเหรอ
yes
อ๋อกูเข้าใจว่าแบบต้องใส่ของไปก่อนมันถึงจะก๊อปปี้ออกมาเป็นสองอันนั้นเนี่ย
อืมเข้าใจผิดๆแล้วแหละ
อ้าวและไอ้ไอ้ผนึกนี่มันอยู่เก็บไว้ตรงไหนกูหากล่องที่มีผนึกไม่เจอ
กล่องผนึก อ๋อมันอยู่ที่กู
อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ที่กู เก็บไว้ที่กูอะ
ยังไงวะอยู่ที่มึง
อยู่ที่ตัวกูอะ
อ๋อ แล้วมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่บ้านเล่นคอมอยู่
ไอ้สัส บังอาจแกล้งกูอ่ะกูเปลี่ยนสีกล่องเรียบนี่แหละ
ไอ้สัตว์
นี่แหละ อ่ะม่วงครามน้ำเงินเลยอ่ะ
แล้วแต่มึงเถอะ อ่าของกูเสร็จแล้ว
อ่ะม่วง
ทำฟาร์มเสร็จแล้ว
ในสีครามอ่ะน้ำ
มึงเกลียดอะไรกล่องกู
ครามไม่มีอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ปลูกพืชผักผลไม้เลย
<laughs> มันไม่มีสีครามอ่ะ อ่ะ
พอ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 
วิสวยแล้วเนี่ยมึงดูดิ
เสียงมึงเปิดทีมาก
<laughs>
พอพอ
เอาเอาของไป
อ่ะมาใส่กล่องนี้มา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 ใส่กล่องนี้
อ่ะโยนกล่องไหน
เนี่ย
กล่องไหน
นั่นแหละเออ
เอาก็มึงเดินอยู่ที่กล่องดิ ใส่ละ
ไปซื้อผลไม้ก่อนพืชผักผลไม้ อย่าอู้อย่าอู้
โอ้ quest มึงโคตรเยอะ <laughs> ทำไมกูอ่าน quest มึงด้วยหรือว่า quest กูเอง
วิทย์กลัวแหละ มึงเพิ่งเล่นไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่า quest กูก็มีเยอะอยู่เหมือนกันที่กูไม่ทำ
ของกู
แต่ไม่น่าจะเยอะเท่ามึง
ขี้เกียจ
แต่นี่เยอะโคตร
ต้องเดินไวมาขี่ม้า
เปล่าเดินธรรมดา
ทำไมไวอย่างวะ
มึงอะยืนนิ่งๆอะเมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ยเอบิเกล
ซื้ออะไรอะ
ตั้งมึงวิ่งกลับไปเอาเร็ว
เอาอะไร
เอ้ยช่างมันเถอะ นะกูให้
เอาอะไรเร็วมึงจะไปเอาไหมเร็วเดี๋ยวกูบังไว้มันเดินเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่กูให้ของครบไปแล้วสองชิ้น ซื้ออะไรดีวะที่มันปลูกในหน้าหนาว
อะไรก็ตาย
เออกูกะว่าจะปลูกต้นเชอร์รี่ไม่ก็ต้นแอปเปิลต้นส้มเนี่ยแต่ว่ามัน
อะไรที่ได้ไม่ใช่เหรอ มันไม่ปลูกหน้าหนาวหรือเปล่า
ปลูกได้แต่ว่า รู้สึกว่าต้องเว้นระยะห่าง อ๋อหน้าหนาวมันปลูกพืชผักไม่ได้มันต้องมีผลไม้พิเศษที่ว่าต้องซื้อมาจากไอ้นั่นน่ะมาดามอะไรสักอย่าง
เฮ้ยไอ้ที่เราไอ้นั่นไงมึงก็ปลูกไอ้ต้นที่เราเก็บได้ตามทางดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไอ้นั่นมันปลูกไม่ได้มันต้องเป็นเมล็ด
ก็เอาไปคราฟดิ
ฮะ
มันคราฟไม่ได้เหรอ
หาไม่ได้
เอาเห็น <coughs> ของฤดูร้อนมันคราฟได้
นั่นมันฤดูร้อน
กูก็ไม่รู้ไง
นี่มันฤดูหนาวไปเราไปทะเลทรายไหม
ไอ้ ไอ้นี่ แล้วแต่มึง
ไปกับอีป้านี่ มึงขึ้นรถบัสไปเลยป้าไงป้า
ใครเนี่ย อ๋อไอ้ป้าเหี้ยนี่ <coughs> ไม่ได้ไม่ได้กูไม่ด่ามันมันเป็นแม่กู
อ่าจริงเหรอ ตัวครับแม่ เอ๊ะเรา
นี่แหละขึ้นรถ จะไปเหรอห้าร้อย
เออห้าร้อยเองงกมึงไงงกตังกูด้วย มึงเกาะมึงเกาะล้อไป <laughs> เมื่อกี้กูเห็น เมื่อกี้กูเห็นมึงขึ้นช้า
เอาจริงดิแต่กูเห็นกูขึ้นก่อนมึงอีก
เอาจริงเหรอ มาถึงก่อนกูด้วย อ้าวเป็นไงทะเลทราย
ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรไม่ได้อ่า
ขุดไม่ได้
มาทางนี้มันมี
เอ้ย
dungeon พิเศษ dungeon นี่โคตรยากเอ้ยมันตกปลาไหมว่าได้ปลาอะไรแปลกๆไหม กูว่าไม่ค่อยได้ตกปลาแถวๆนี้นานแล้วว่ามันได้ปลาอะไรบ้างไหม
อ่ะลองดู โอ้ยยอ เบ็ดกูยังกากอ่ะตกกว่าจะตกได้สักตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปซื้ออึ้งได้แล้วได้แล้วโอ้โหไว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 
กูยังไม่ได้เลย กูยังไม่ได้เลยแต่
ปลามันโคตรไว ข้างล่างมีกล่องข้างล่างมีกล่องลงหน่อยไอ้ปลาไอ้ปลาลงหน่อย เอากล่องก่อนแล้ว
กล่องอะไรวะ
มันเป็นกล่องถ้าเกิดเราตกปลาแล้วมันอาจจะมีกล่องสุ่มมา
จริงดิของกูยังไม่เคยมีเลย
มึงเพิ่งเล่นไงเดือนนึง ปลาไม่กดตีน
ไอ้สัตว์เบ็ดกูตกปลาไม่ได้วะปลามันไวกว่าเบ็ดกูอ่ะแบบไอ้
จะหลุดแล้ว ของกูก็ด้วยปลาตรงนี้มันตกยากต้องได้เว้ยต้องได้ต้องได้ตั้งฝืนไว้หน่อย
อ่ะกูจะลองดู
ฝืนผมลิขิตพิชิตปลา อ่าได้แล้ว ปลาตีน ปลาส้นตีน
กูยังไม่ได้สักตัวเลยเฮีย
แม่
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
กูได้หินกับเอ่อกับไม้มาหินนี่เอาไป
เออ กูได้อะไร
ส่งมาดิอย่ายืนใกล้แม่น้ำถอยมาหน่อย
แป๊บนึง
ส่งมาให้ดูหน่อยเร็ว
ตกกูตกปลาอยู่
เร็ว
กูตกปลาอยู่
เร็ว นี่แน่ ตกใส่หน้ามึงเลย
ไม่ตกแม่งช้าไอเนี้ยอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อมันเป็นหินมั้งไม่รู้ดิจำไม่ได้เออตั้งตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราขุดดินแล้วก็เจอหินที่ว่ามันเป็น มันเป็นก้อนสายลุงอ่ะก้อนสีลุงอ่ะก็เอามาแลกตรงเนี้ยมันจะได้ดาบมันด้วยเป็นดาบพิเศษ
นะแล้วกูตรงไหน
เออมึงต้องขุดที่มันเป็นหนอนอ่ะแล้วมันจะสุ่ม ว่าจะได้หินหรือเปล่าแต่ว่าได้ยากหน่อย
อ๋อ ไอ้อันนี้อันนี้คือหนอนหรือเปล่าเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย อ๋อไม่ใช่
มึงคิดเอาเองแล้วกันนะกูขี้เกียจบอก
<laughs>
คอวยเอาเองแล้วกันคิดวิเคราะห์แยกแยะไป
คุย
ตรงนี้มันเป็นถ้ำคิดวิเคราะห์แยกแยะตังอะไรมึงไอ้ไอ้คืน
<laughs> อ๋ออ๋อละ
<laughs> อุบาท ไป
กูเข้าไม่ได้
ฮะเข้าไม่ได้เหรอ
อ๋อได้ละได้ละ
เออทำไมลงดันเจี้ยนแล้วมันไม่เห็นวะ มันไม่เห็นด้วยกันเอ้ยมังกรกูชิ่งแล้ว
เดี๋ยวมีมังกรเหรอ
มีมังกรเออออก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 มาดีกว่า กูรออยู่ข้างนอกนะยากเว้ยยาก
ไปกูมีเนี่ยกูมีหินสีรุ้งอันหนึ่ง
จริงเหรอ
มันเป็นไม่มันไม่ใช่หินสีรุ้งแล้วมันเป็นหินแล้วก็มันมีหลายๆสีในหิน
เออออกมาข้างนอกหน่อยมาเจอกันหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
เดินออกอยู่แป๊บหนึ่ง
กูขุดหามาโคตรนานเลยแหละกูหามาสองปีแล้วสองปีในเกมอ่ะ
ใช่ไหม มันใช่หรือเปล่าแต่มันดูไม่เหมือนสีรุ้งอันเนี้ย
เออออกมาก่อนข้างนอกแล้ว
นี่ไงนี่กูอยู่ข้างนอก ใช่นี้ไหม
ใช่สีลุง
อันนี้เหรอสีรุ้งนี่มึงว่ามึงเรียกสีรุ้งนั่นเหรอ
เออประมาณว่าใช่แต่ก็ไม่ใช่อ่ะ
เอายังไงวะ
ก็ใช่แต่มันก็ไม่ใช่ <laughs> เอาเป็นว่า
แหม
ไม่ใช่ไอ้ก้อนนี้แต่ว่ามันเป็นสีรุ้งแหละมันเป็นหลากหลายสีแต่ว่ามันไม่ใช่ไอ้ก้อนมันเป็นหินเหลี่ยมๆอ่ะสี่เหลี่ยม
เล่นยังไง
เป็นก้อนสี่เหลี่ยม
แปลว่าขุดจากนอนได้เท่านั้นใช่ไหม
ก็อาจจะได้จาก จากการลงดันเจี้ยนตีมอนก็อาจจะได้ด้วยแล้วก็ขุดหินขุดหินก็ได้ด้วยเออไปขุดหินไหม
ได้
มันจะมีอยู่ที่หนึ่งมันเป็นที่สำหรับขุดหิน
ก็ได้เอ้ยกูเจออะไรเนี่ย
เออเป็นแผ่นทองทองมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ไอเนี้ย
อ๋อเอาไปบริจาคได้ไหนๆส่งมึงส่งให้กูหน่อยดิ เอาไปบริจาคให้กับผลิตภัณฑ์โกลเด้นอ๋อเป็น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 อ่าทอง รู้แค่เนี้ย
เป็นไงนะ
ทอง
ไอสัตว์ กูไม่รู้เลย
เดี๋ยวลองเอาไปดูดิ
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงตรงเรียกดาบอะเรียกดาบศักดิ์สิทธิ์
เดินไวจริงอ่ะมาแล้ว
ไปกลับ
อ้าวแล้วไปขุดหินที่ไหนล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ถ้าเกิดกูจำไม่ผิดจะมีผลไม้ขายผลไม้สตาร์ ซึ่งมันปลูกแล้วก็ได้ตังค์โคตรเยอะแต่ว่าปลูกนานหน่อย นี่ star seed ผลสี่ร้อย
แป๊บนึงกู cutscene อยู่โอเคได้แล้ว
ปลูกได้เฉพาะหน้าไหนหว่ากูว่าจำไม่ได้
แล้วนี่มึงเป็นใครเนี่ยมึงแอบอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะกูซื้อรัวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเงินเงินไหลเป็นน้ำเลย
แล้วไง ไป ตรงนี้มีบอดี้การ์ดด้วย
ใครวะเนี่ยดำดำ
ไหนเนี่ย
ข้างบนอ่ะเออ
เป็นบอดี้การ์ดแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นผับเอ้ยเป็นมันจะเป็นบ่อน <laughs> มันจะเป็นบ่อน
เจ็ด เอามึงเข้าได้เหรอ
เปล่ากูเคยดูคนอื่นเขาเล่นนะ เคยเห็นเคยเห็น ไปกลับบ้านเดี๋ยวไปขุดหินกัน
แป๊บนึงเออขุดเออขุด
ถ้าเกิดมึงเจอเดี๋ยวกูขอซื้อต่อร้อยนึง
เย
ในเกม
ชิถุย
ไป
ร้อยหนึ่งเดี๋ยว
ทำไม
แม่งน้อยกว่าต้นไม้หนึ่งต้นอีกไอ้สัส
มีปัญหา แล้วไง ร้อยหนึ่งนี่มีค่ามากสำหรับกูน้ำตาจะไหลเลยแหละ
และไอ้นี่คืออะไรวะ
อะไรเอาไอ้นี่เป็นรถรถทางไปเมืองไปไหม
ไม่รู้ไปยังไงอะ
คลิกเมาส์ขวามึงคลิกได้ไหม
อ๋อเห็นแล้วเออแล้วก็อ่ากูกดกูไปเมืองแล้ว
ไปตรงไม้อะไม้ ไปไม้อ๋อโอเคเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนแล้ววะ
ไปไหนดี
เออตรงเท้านี่แหละถูกแล้วแล้วก็นี่มาทางนี้ ไปไหน
เออกูมาเท้าแล้วก็ก็มึงบอกให้กูไปเท้า
เออเท้าก็ได้ไป เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่กลับกลับตรงตรงไม้ตรงไม้
ไปไหน ไม่
ออกมาออกมา
มึงดูเวลาด้วยมึงอาจจะได้นอนเล่นที่นี่นะ
เป็นไร เฮ้ยได้เลยวะ กูได้ของแปลกมาตรงเนี้ยมันจะมีที่ขุดหิน
ถามกูจะรู้ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไปยังไงของกูมันยังไปไม่ได้ละกูมันสะพานพังรู้สึก
เข้าใจเข้าใจเนี่ยขุดหินเลย หินไม่ใช่แร่
โอ้กูขุดตั้งหลายที
กูขุดทีเดียว
อันนี้แร่แหละใครเป็นเนี่ย
กูขุดทีเดียวได้เลย
แล้วมันต่างกันยังไงแร่กับหิน
แร่มันก็จะได้แร่ไงเพื่อน
เออแล้วหินทำไมมึงไม่ให้กูขุด
มันจะมีโอกาสได้แร่ไอ้นั่นน่ะแร่หินไอ้หินสีรุ้งอ่ะ มีโอกาสได้หินสีรุ้ง
โอ้ยขุดหลายทีจังไว้หินก้อนหนึ่ง
<laughs> ของกูขุดทีเดียว กูอัปเกรดเป็นทองแล้วไง
กูยังเหล็กหรือเงินหรือเหี้ยอะไรทุกอย่าง
หิน
หรือ
<laughs> เหรอมั้ง
ใช่ไหม pickaxe ไม่รู้มันเขียนแค่ pickaxe
เออไม่รู้ดิเดี๋ยวไปอัปเกรดกันไหม
อัพไงกูไม่มีแร่
อ๋อเออใช่ต้องใช้แร่ด้วยนี่หว่า ที่บ้านกูมีทองอยู่นี่หว่าเดี๋ยวลองไปดูดิจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
มันต้องอัพเป็นขั้นหรือเปล่ามันอัพข้ามขั้นไม่ได้
เออมันเอาเป็นขั้นกูน่าจะมีเงินอยู่มีเงินเอ้ยมีทองแดง copper แล้วก็ silver หรือว่า iron
เอาหมดแล้วเนี่ย
ไปกลับนี่มาตรงนี้ตรงรถ ไม่มีไม่มี กลับไปตรง
ไปไหน
stop bus เอ้ย bus stop bus stop
ไปแล้ว
กลับไปนอนก่อน
เดี๋ยวมันจะได้ตื่นตื่นขึ้นมาดีๆไม่เอาตื่นแบบตื่นที่อื่น
<coughs> ตื่น
เอ้ยแต่ของกูถ้าถ้ากูของกูถ้าไม่นอนมันตื่นที่บ้านนะเว้ย
ของกูมันตื่นโรงพยาบาลน่ะ
เหรอ
เออ
สงสัยละแรกๆมันตื่นบนบ้านมั้ง
เดี๋ยวกูค่อยนอนก่อนดีกว่า
อ้าวชัดกูนอนแล้ว
จัดการของก่อน
กูต้องรอออกไม่ได้เลยนะ
ออกไม่ได้เหรอ
เออ ต้องรอนอนก่อน
ใช่เหรอ
เออ นี่กด เอ ซี ไม่ได้
เอ ไหนวะ star fruit นี่กูน่าจะซื้อมาเยอะ อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ไงมึงกดรัวๆเลยกดเป็นน้ำไอ้เหี้ย
เออไปนอนดีกว่า นอนและ
โอ้ย
ทำอะไร ก็แก๊กก็แก๊ก
น้ำ คุยอยู่น้ำ